เครื่องพ่นยาเครื่องนี้มาด้วยอาการสตาร์ทไม่ติด ลูกค้าแจ้งว่าใช้ได้ประมาณสัก สิบ นาทีแล้วก็ดับ จากนั้นเนี่ยก็สตาร์ทไม่ติดอีกเลย เกิดอะไรขึ้นมาดูกันครับ ทุกคนดูสายน้ำมันสองเส้นนี้ไว้นะครับเนี่ยตามหลักปกตินะครับในสายน้ำมันเส้นสีดำนะครับจะเป็นสายเส้นที่ดูดน้ำมันจากถังน้ำมันนะครับ ส่วนสายน้ำมันเส้นสีขาวหรือเส้นใสเนี่ยจะเป็นสายกลับถังนะครับ ท่อที่อยู่ทางด้านในคาบูท่อต่ำตัวนี้นะครับเนี่ยจะเป็นท่อสำหรับดูดน้ำมันนะครับ ส่วนท่อที่อยู่ทางด้านนอกตัวนี้จะเป็นท่อสำหรับส่งน้ำมันกลับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีการถอดสายน้ำมันนะครับ สายน้ำมันเส้นใสจะเป็นสายสำหรับส่งน้ำมันกลับ สายน้ำมันเส้นสีดำจะเป็นสายสำหรับดูดน้ำมันครับ ถ้าเราเอาสายใส่แบบนี้เนี่ย ถ้ามีน้ำมันเต็มถังเนี่ยคาบูจะดูดน้ำมันได้แป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นใช้ไปประมาณสักสิบนาทีพอน้ำมันตกจากสายปุ๊บ เครื่องจะสตาร์ทไม่ติดอีกเลยนะครับ แล้วเราก็จะปั๊มน้ำมันไม่ขึ้นเลย ถ้าใครมีการถอดคาบูเมื่อไหร่อย่าลืมใส่ให้ถูกต้องกันด้วยนะครับ เคสนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ช่างอาจทำให้ฟรี แต่ว่าได้สอนไปแล้วนะครับ ว่าวิธีการใส่สายใส่ยังไง ถ้ามาด้วยอาการนี้อีก มาด้วยปัญหานี้อีก ช่างอาจจะคิดสัก ยี่สิบ บาทนะครับ จะได้จำ